ครับ ก็ขอขอบพระคุณมากนะฮะ ครับก็กราบสวัสดีทุกท่านนะครับที่ วันนี้ นะฮะได้มายืนอยู่ตรงนี้ นะครับก็ต้องขอกราบขอบคุณมูลนิธิสืบนาคะเสถียรนะครับ ในส่วนหนึ่งแล้วของผมวันนี้ผมขอมา ในนามตัวแทนของสัตว์ป่า นะครับ ผมเคยอยู่กับหัวหน้าสืบมาตั้งแต่ ปีพ.ศ. 2532 ที่เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าห้วยขาแข้งจนกระทั่งวันสุดท้าย ที่ท่านจากไป นะครับ ตลอดระยะเวลานะฮะ มีการเปลี่ยนแปลงมากมายนะฮะเกิดขึ้นบนโลกใบนี้นะครับแต่สิ่งหนึ่งที่ ผมคิดว่ายังไม่เปลี่ยนแปลงนะฮะ ยังเหมือนเดิมอยู่เสมอนั่นก็คืออุดมการณ์นะครับที่ อย่างน้อยก็ หัวหน้าสืบได้ สร้าง สิ่งที่ดีๆไว้ให้กับสังคมนะครับ
เสียงปืนที่ดังลั่น ตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ ลูกน้อยที่กอดไว้ กระดอนไป เพราะแรงปืน ฝืนใจ เขากอดแม่ หวังแก้ให้แม่ฟื้นแม่จ๋าเพราะเสียงปืนจึงไม่คืนชีวิตมา โทษใด ให้ประหาร ศาลไหนพิพากษา หากลูกท่านเป็นสัตว์ป่าใครเข็นฆ่าท่านยอมไหม ชีวิต ใครก็รัก ท่านประจักษ์ บังหรือไม่ โปรดเถิดจงเห็นใจ สัตว์ป่าใส ก็เหมือนกัน อนิจจา สัตว์ป่าผู้น่าสงสาร ถูกล้างผลาญเข็นฆ่าให้อาสัน ผิดด้วยหรือต้องถูกล่าให้จาบัน โอ้มนุษย์นั้น จะโหดร้ายเพียงไหนกัน เสียงปืนที่ดังลั่น ตัวแม่นั้นต้องสิ้นใจ ลูกน้อยที่กอดไว้ กระดอนไป เพราะแรงปืนฝืนใจ เขากอดแม่ หวังแก้ให้แม่ฟื้นแม่จ๋าเพราะเสียงปืนจึงไม่คืนชีวิตมา แม่จ๋าเพราะเสียงปืนจึงไม่คืนชีวิตมา แม่จ๋าเพราะเสียงปืน จึงไม่คืน ชีวิตมา